ดีคร
พี่คัรับ
บ วันนี้น้องอามาทำอะไร
ดูพี่เป็ด
อ่ะไหนพาแม่ไปดูสิ อ่ะเดินไปเลย
ดูดู
อุ้ยกิ้งไม่ใช่
ดู
ไม่ใช่
อะไรนะเด็กเด็กเนี่ยเด็ก เด็กเนี่ยเด็กเด็กเด็ก
ไหนเอาไปเร็วๆ เออไปะ
เนี่ย
นู่นอยู่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่นเห็นยังเห็นยัง
เอ๊ะ
น่ะเห็นยังน่ะ ผีเป็ดน่ะเห็นยัง
ฮะ นะ
เห็นเป็ดยัง
เนี่ย
อ่ะเดินป่ะเดินตามพระป่ะ
ดู
ไหน น่ะเห็นยังเอาเดินไปสิเดินไป
กลัว
เอาก็หนูบอกหนูจะมาดูไง ไหน
กลัว น่ะเป็ด
ไหนอ่ะ
กลัว
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ไอเป็ด
ไหนล่ะใช่หรือเปล่า
เลย
ฮะ
ไม่ใช่ที่เป็ดเลย
ไม่ใช่ผีเป็ดเลยแล้วและอะไรอ่ะ
ที่เป็ด
เนี่ยโนอาเถียงพ่อเถียงแม่โนอาจะเป็นอย่างนี้เนี่ย เห็นเปล่า
เห็นไหม
ฮะ
เห็นไหม
โนอาเห็นไหม
นอนนกู
มาพาแม่แม่พามาดู
เนี่ยที่โดน
จับมือจับมือกัน
กลัว
จับมือก่อน
กลัว
เอาก็อยากดูไม่ใช่หรอก็พามานี่ไง อยากดูก็พามานี่ไง มาเดินเข้าไปดูใกล้ๆ มานั่งดูตรงนี้มา มีช้างด้วยโน
อะไรนะ
มีช้างด้วย
อะไรนะ
นี่ไงช้างไม้
พ่อ
อะไร
พี่เป็ดตัวใหญ่จัง
<laughs> ตัวใหญ่จัง แล้วหนูกลัวไหม
ตัวใหญ่รีบหน่อย
ฮะ
รีบหน่อย
ถ่ายรูปไม่ใช่ถ่ายรีบ ดูดิ มีพุงใหญ่ด้วย มีลิ้นอะทำไม
ลิ้นเดีย
ลิ้นทำไม
เนี่ย
ลิ้นยาวไหม
เนี่ย
ลิ้นยาวไหม
ใหญ่ลิ้นยาวนะ
อ๋อ
ลิ้นยาว
แล้วขามันทำไม ขายาวไหม
ขายาว
แล้วแล้วท้องอ่ะ
ของยาว ตรงนี้เนี่ยอะไร เป็ดกี่ตัวเนี่ยพี่เป็ดที่
อ่ะนับดูว่ามีเป็ดกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะ
เราจะร้องอ่ะ
เอาแดดร้อนนะเอามานั่งร่มๆเร็วมานั่งร่มๆ
อารมณ์ร่มดีเป็ด เราอยู่ตัวดีดี
อันนี้เรียกอะไรเนี่ย
ดีเป็ด
เนี่ยเรียกอะไรเป็ดช้าง
เป็ดช้าง
แล้วนี่อ่ะ
เป็ดบาง
มาไปยืนเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้กับเป็ดไปจับจับสิไป
ลิงเป็ดที่เป็ดลิงที่เป็ดลิง
เออผีเป็ดลิง
เรากลั
ก็อยากดูไม่ใช่เหรอ
ไอเช่ ไอเช่เนี่ยไอเช่
โอเค แล้วมีตัวอะไรอีกมีตัวอะไรอีก
นี่ มีคนสี่ตัวเยอะมาก
เยอะมากเลยเหรอ
หนู
ตาเป็นไงตาใหญ่ไหมตาปิ้นออกมาน่ะ
อะไรนะ
เปรตตาปิ้นออกมา
ตายป่าปีนมา ไม่มีมือมีมือ
แล้วนี่เขาโดนอะไรเนี่ยโนเขาโดนอะไรเนี่ย
รู้เลย
ฮะ
รู้
อีรู้
รู้
อีรู้เลย
รู้เลยอ่ะ รู้เลย
อะไรนะ
รู้เลย
ไม่รู้เลย
โอ้ยน่า
เขาโดนอะไรเนี่ยเขาโดนอะไร
รู้เลย
เขาโดนแทง
เอ็ดโดนแทง
ลงกระทะทองแดง
แทง
อืม ไปเดินไปดูตรงอื่นอีก
หน่อย เอากู
อาโนอานำแม่ดิเดินนำดิ เดินไปดิเดินไปดิอะ
เอาไป อืมโธ่
โธ่อะไรล่ะ
ไปแล้วไป
บาปเมื่อครั้นเป็นมนุษย์ชอบโกงลักแบก ลักเขตที่ดิน เมื่อตายต้องมานั่งเฝ้า
นอนที่ไหนเนี่ย หน่อย โชว์ไปไป
หลักเขตที่ดิน
เราไป
บาปนะโยม โอ้โห
เราไปที่
อันนี้อะไรอ่ะบาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบโกงที่ดินของผู้อื่นเมื่อตายไปต้องแบกที่ดินอยู่อย่างทรมาน นะจ๊ะ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยเนี่ยโนอา
นี่
อันนี้เขาทำอะไรเนี่ย ชอบด่าพระเนี่ยโนอา ดูไว้นะ เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไร ต้นงิ้ว
คนนี้
เนี่ยมาดูเขาปีนต้นงิ้วเนี่ย เห็นนะโอ้โห
คนนี้ด้วย
หนามบานเลยอ่ะ
อร่อย
โอ้ เขาทำอะไรอ่ะ มีหมากัดด้วยโน
คน อะไรนะ
นี่ไงหมากัดด้วยเนี่ยหมา
อะไรนะ
หมากัดไง
อะไรนะ
หมากัด โอ้โหสูงมากเลยโน
สูง
อืม
ตัง
สูงจังเลย
เราดูพี่เป็ดกัน
ฮะ
ดูพี่เป็ด
อ่ะทีนี้จะมาดูผีเปรตทีเมื่อกี้กลัว อันนี้ทำอะไรเนี่ยมาคั้น ชอบแย่งผัวคนอื่น ลิ้นจะยาวบาปนะโยม อันนี้ไม่ทำบุญไม่ทำกุศลนะจ๊ะ
หนูประจัน
ครับ
ดูพี่เป็ด
ดูผีเปรตอีกแล้ว อาทีเมื่อกี้แม่พาไปดูแล้วทำไมหนูถึงกลัวล่ะ
เราดูพี่เป็ด
อ่ะเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้
ไปดูตอนนี้
โอ้ตรงนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ พระมาลัยอ๋อปวดสัตว์
หนูช่วยหนู
อันนี้อะไรอ่ะ
รู้เลย
เนี่ยโนอาเนี่ยโนอาชอบตีแม่เนี่ย เนี่ยตายไปโนอาจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยนะโดนตีเนี่ย โนอาตีพ่อตีแม่เปล่า
ไป
โนอาตีคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ ตีเปล่า ตีปะ ไม่ตีเลย ทำไมอ่ะ หนูกลัวแล้วเหรอ
ดูอย่าดูอย่าดูพี่เป็ด
ได้เลย กินอะไร
หน่อย หน่อยอยากจับป้าหน่อย
ฮะ
อยากจับป้า
อยากกลับบ้าน แล้วทำไมหนู เมื่อกี้หนูยังบอกว่าอยากดูแม่ก็พาเดินมานี่ไง ฮะ
อืม
อันนี้น่ะ นกกินไส้เห็นไหมนกกินไส้เนี่ย นกกินไส้ อันนี้โดนผ่าขวานผ่าท้องเนี่ย เด็กๆนะ นี่เขาทำกรรมอะไรไว้อ่ะ
จับบ้านเธอ น้อยน้อยวาง
ครับ
อันนี้คือ
อ่าไหนแนะนำแม่ไปเดินทางไหน
เออ
ไหนให้แม่เดินทางไหน
อันนี้
อ่าเดินไป นี่โดนกระบองตีหัว
นี่
อันนี้โดนอะไรขวานเจาะ
นี่ป้า
นี่พาน้องโนอาเราก็พาน้องมาดูนรกกันนะคะ
หน่อย
ที่วัดม่วงนะคะ
อืม
อืม ไปดูช้างไหมตรงนู้นมีช้างด้วย ตรงนู้นมีช้างด้วย ว้าว ว้าว เออ อันนี้อะไรเอ่ย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ช้างช้าง
โอ้เป็นกุ้งเป็นอะไรไป เนี่ยมีตรงนี้ก็มีหนุมานด้วย
อะไรนะ
หนุมานแล้วก็สมัยก่อนเขาก็ปั้นให้เป็นสมัยก่อน ครับ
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 จำยูนจำจำยูนจำยูน
อะไรนะ
จำยูน
นู่นตรงนู้นมีสินสมุทรด้วย
อะไรนะ
ตรงนู้นมีสินสมุทรด้วย
อะไรนะ
อ่าไหนพาไปดูสิ
ทำกี่ตัว ทำกี่ตัวหน่อย
นับสิ
เอาหน่อย
มีกี่ตัว
หนึ่ง
เออ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าเออ
มีแค่สองตัวนับไปได้ยังไงเก้าตัว
ตัวใหญ่จัง
อืม ตัวใหญ่จัง
ตัวจังเนี่ยเอ๊ะหมามาด้วยมา
อะไรนะ ไหนดูสิ
ช้างช้างช้าง
เออ
มา
เออ
ช้างช้างนู่นอีกนู่นอีก
อะไรล่ะ
นู่นอีก
ไหนก็พาเดินไปดูสิ พาแม่เดินไปดูสิ
หน่อยอาจารย์บาหน่อย
ฮะ
งานบา
เนี่ย เขามาทำอะไรกัน
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย อันนี้ช้างสีอะไร สีเผือก ช้างเผือก อันนู้นช้างธรรมดา แล้วน้องน้องโนอา
หน่อย
ครับ นู่นตรงนู้นมียักษ์ด้วยโนอา เห็นปะยักษ์อะ
เรากลัวยักษ์
เอา ช้างช้างช้าง
ไม่เอาไม่เอาว่า เราจะ
นี่หนูจะไปไหนอ่ะเดินไปจะไปไหนไปดูเสือปะล่ะนู่นน่ะ นู่นมีเสือด้วย
ไอหัว
นางมัสซีกันหาชารี
อะไรน้อยเอาไปไหน ไป
อันนี้อะไรอ่ะ
ดู ดูเลยหน่อย
ไม่รู้เลย
ดูดู
ครับ
เออ เออ
เป็นไรครับ อ้าวอึนอึนน้องโนอาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อืม
เดี๋ยวเจอกันใหม่ใช่ไหม
ทำไม
โอเค อืม